สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ ฝนตกจ้า เหล็ก เหล็กหนีบ ผ้ายางสตอหมด วันนี้ก็เลยต้องมา ตัดลวดก็จ้ะ ตัดลวดเพื่อทำเหล็กไปหนีบ ผ้ายางจ้ะ วิธีการตัดก็ใช้ไม้ค้อนนี่แหละจ้ะ ตัดเหล็ก เหล็กก็เป็นเส้นอย่างนี้จ้ะ ที่เราเอา ไปหนีบคลุมผ้ายางแปลงสตอจ้ะ ต้อง เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อ ลวด ลวดเส้นใยโค้งอย่างนี้จ้ะ เพื่อเอามา ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ เพื่อนเส้นเล็กอย่างนี้ แล้วเราก็เอามางอให้มัน ได้อย่างนี้จ้ะ เพื่อนำเอาไป คลุมผ้ายางแปลงสตอแล้วเราก็จะได้เอาตัวเนี้ย เหน็บใส่น้ำหยดปักลงไป เพื่อว่ามันปลิวว่ามันฟูจ้ะ ก็วิธีการคลุมผ้ายาง จะคาดลวดตัวนี้บ่ได้ เราในเมื่อเราคลุมปุ๊บเราก็ต้องใช้ เหล็กตัวนี้ ไม้ค้อนตอกดินลงไปจ้ะ ปีนี้ใช้ประมาณ สี่โล สี่โลของตัวนี้จ้ะ นำเอามาตัดตัดแล้วก็คลุมแปลงสตอจ้ะ เช้านี้ก็ทำได้แล้วจ้ะเนี่ยที่มองไม่เห็นเนาะ ทำได้เยอะเหมือนกันจ้ะ ก็มาถ่ายคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ว่าทำแปลงสตอมันก็หลายขั้นตอนเหมือนกัน ก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะนี่วิวบ้านเราจ้ะ บรรยากาศ ยังเย็นอยู่จ้าอากาศยังเย็นอยู่ หมอกก็เพิ่งเริ่มหมดไปแล้วจ้ะ นี่คือสตอ รอให้แดด ได้สักวันหนึ่งอะจ้ะเพื่อนๆ ก็จะได้คุมแปลงสตอต่อแปลงสตอก็เหลืออยู่ประมาณสองร่องจ้ะ สองร่องเราก็จะคุมเสร็จ ก็ไปละเด้อประมาณนี้จ้ะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า